ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลปูแสะย่าแสะนะครับผมก็ใครที่จะไป ขึ้นไปขอพร จากพระธาตุดอยคำนะครับผมก็ ก็ต้องมา ขอกับศาลปูแสะย่าแสะนะว่าขอให้เปิดทางนะครับผมขอให้ เอ่อเป็นไปด้วยดีนะครับผมขอให้ เปิดทางให้เราได้ขึ้นไป หา เอ่อพระธาตุดอยคำเพื่อที่จะไปขออะไรต่างๆขอพรต่างๆนะครับนะนี่ก็คือประมาณตรงนี้นะครับ นะ ดูผีเสื้อตัวนี้สิ เชื่องมากเลย เนี่ยครับ เหมือนเขากำลังดูดอะไรอยู่นะ ก็ตอนนี้เราจอดรถที่ด้าน ล่างของพระธาตุนะครับผมไม่เดินไปไม่ไกลนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปขอพรที่พระธาตุทันใจกันนะครับ ตรง ร้านรวงตรงนี้ก็มีขายเสื้อผ้าขายอาของพื้นเมืองประมาณนั้นนะครับเนาะ นี่ครับเรามาอยู่ที่ พระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้ครับนี่ สวยงามมากสวยงามมากเรามาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ก็ จำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะ นี่ และแน่นอนครับผมนี่ด้านหน้าเราก็คือเป็นเป็น พระธาตุดอยคำ นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปขอพรกับ หลวงพ่อทันใจกันนะครับไป
สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
นะครับเมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วก็ เราเข้ามา
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
สัมผัส เราเข้ามาสัมผัส นี่ครับ โอ้ พระธาตุดอยคำนะครับนะ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
เราจะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
มา กราบสักการะ ว้า
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
และตรงนี้ครับผมนะก็ จุดธูปสามดอกแล้วก็ไปขอพรกับ กับ กับหลวงพ่อทันใจได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไป ไปขอกันดีกว่าไป
แล้วก็เอาดอกไม้ไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อ
โอเคเรา
หลวง ก็ช่วย
ขอพรหลวงพ่อทันใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศของ
ได้เหรียญได้ทุกวัน
ของผู้คนผู้คนที่มาสักการะหลวงพ่อทันใจนะครับ
พระธาตุดอยคำ
นี่ นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันละกันข้างหลังจะมีวิว สวยๆในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับนะ เนี่ยครับผมออกมาตรงนี้ก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นลานชมวิวของพระธาตุดอยคำนะครับ
สำเร็จแล้วจะมาถวายดอกธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับเอาด้วย แล้วก็กลับ
เรามาเราเข้ามาที่ลานชมวิวพระธาตุดอยคำนะครับ มันจะให้ถ่ายรูปให้ใช่ไหม มาโอเคไป นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ